ค่ะวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นพัสดุสุดท้ายแล้วนะคะ ที่สั่งมาตอน 4.15 นะคะ ก็มาแกะกันเลย เป็นของที่เราจะใช้ไปทะเลเหมือนกับขาตั้งเลยนะคะ ขาตั้งกล้อง แสดงก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตบางๆนะคะ ไว้คลุมแบบพวกที่แบบเป็นสายเดี่ยวเนี่ยมันจะสวยนะคะ ก็เลย จัดมานะคะอันนี้เป็นสินค้า pre-order ก็ได้มาในราคา 79 บาทนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าน้องเป็นยังไงนะคะอันนี้เราจะไม่ได้ลองให้ดูนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจค่ะ ใช่เราขี้เกียจ ก็จะบางประมาณนี้นะคะนี่ คือเราจะได้บางๆเนาะ ก็โอเคอยู่ ก็แบบใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อผ้าจะแข็งหน่อยเนาะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าไปซื้อหน้าร้านเนี้ยน่าจะสัก200ถ้าแบบไปซื้อตามตลาดที่มันแพงๆเนี่ยน่าจะสัก200อันนี้ได้มา79 บาทนะคะ ส่งฟรีเพราะว่าเราสั่งตอนโปรเดี๋ยว โอเคค่ะวันนี้เราลองใส่แล้วนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะ ก็แบบใส่แล้วไม่ค่อยร้อนนะคะ เพราะน้องบางมากๆเลยนะคะ ก็ อันนี้เราใส่แค่เสื้อยืดเฉยๆมันก็เลยจะไม่ค่อยเห็นความสวยนะคะ ถ้าแบบใส่พวกแบบสายเดี่ยวมันจะสวยกว่านี้เนาะ ก็อันนี้เราไม่ได้ใส่นะคะ ก็เลยแบบก็ดูธรรมดานะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะจะดูค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย